Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, you are watching Learn Thai Happily with me ครูซัง In this video you are going to learn about เที่ยวบินตรงที่ยาวที่สุดในโลก เที่ยวบินตรง means non-stop flight ที่ยาวที่สุด means longest ในโลก means world's. Qantas Airways is a loanword of a company Qantas Airways เป็นบริษัทสายการบิน เป็นบริษัท means is a company สายการบิน means airline ของออสเตรเลีย means Australian โดยจะเริ่มเที่ยวบินแบบไม่แวะพักที่ยาวที่สุดในโลก โดยจะเริ่ม means it will start เที่ยวบินแบบไม่แวะพัก means non-stop flight ที่ยาวที่สุดในโลก means the world's longest ในปี 2025 means in 2025 เที่ยวบินจะไป เที่ยวบิน means the flight จะไป means will go จากซิดนีย์ไปลอนดอน จากซิดนีย์ means from Sydney ไปลอนดอน means to London โดยปกติเที่ยวบินนี้จะใช้เวลา โดยปกติ means usually เที่ยวบินนี้ means this flight จะใช้เวลา means is in this context 24 ชั่วโมง means 24 hours เที่ยวบินใหม่ เที่ยวบิน means flight ใหม่ means new จะสั้นลง 4 ชั่วโมง จะสั้นลง means will be shorter 4 ชั่วโมง means 4 hours จะมีที่นั่งน้อยลง จะมี means it will have ที่นั่งน้อยลง means fewer seats จะมีพื้นที่ผู้โดยสารมากขึ้น จะมี means it will have พื้นที่ means space ผู้โดยสาร means passenger มากขึ้น means more ผู้โดยสารจะจ่ายเงินเพิ่มเพื่อเดินทางในเที่ยวบินนี้ ผู้โดยสาร means passengers จะจ่ายเงินเพิ่ม means will pay more money เพื่อเดินทาง means to go on ในเที่ยวบินนี้ means this flight. Let's read the news together. แควนตัส แอร์เวย์เป็นบริษัทสายการบินของออสเตรเลีย แควนตัส แอร์เวย์เป็นบริษัทสายการบินของออสเตรเลีย โดยจะเริ่มเที่ยวบินแบบไม่แวะพักที่ยาวที่สุดในโลกในปี 2025 โดยจะเริ่มเที่ยวบินแบบไม่แวะพักที่ยาวที่สุดในโลกในปี 5 เที่ยวบินจะไปจากซิดนีย์ไปลอนดอน เที่ยวบินจะไปจากซิดนีย์ไปลอนดอน โดยปกติเที่ยวบินนี้จะใช้เวลา 24 ชั่วโมง โดยปกติเที่ยวบินนี้จะใช้เวลา 24 ชั่วโมง เที่ยวบินใหม่จะสั้นลง 4 ชั่วโมง เที่ยวบินใหม่จะสั้นลง 4 ชั่วโมง จะมีที่นั่งน้อยลง จะมีพื้นที่ผู้โดยสารมากขึ้น จะมีที่นั่งน้อยลง จะมีพื้นที่ผู้โดยสารมากขึ้น ผู้โดยสารจะจ่ายเงินเพิ่มเพื่อเดินทางในเที่ยวบินนี้ ผู้โดยสารจะจ่ายเงินเพิ่มเพื่อเดินทางในเที่ยวบินนี้ This is the news that you learned today. If you like learning Thai from news with me, you can subscribe my channel Learn Thai Happily with me, ครูสตัง I will post a video about learning Thai from news with me from Monday to Friday to make sure that you can learn Thai from news with me 5 days a week. Thank you so much for watching me and learning Thai with me, and see you in the next news. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.